ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆผู้รักในการทำการเกษตรปลูกต้นไม้และทำสวนครับ เทศกาลสงกรานต์เพิ่งผ่านไปเป็นยังไงกันบ้างครับ ทั้งสนุกและเหนื่อยกันเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้7 โมงกว่า
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาดูกันว่า การฉีดปุ๋ยฮอร์โมนให้กับต้นทุเรียนฉีดช่วงเวลาไหนถึงจะดีครับ เทคนิคการฉีดปุ๋ยทางใบทุเรียน การฉีดปุ๋ยทางใบทุเรียนเป็นอีกหนึ่งทางการให้ปุ๋ยกับต้นทุเรียนนอกเหนือจากการให้ปุ๋ยทางดินครับ ที่สวนผมฉีดทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมครับ รวมไปถึงสารป้องกันแมลงและกำจัดแมลงด้วยครับ สำหรับที่สวนผมทีมงานของเรา การให้ปุ๋ยทางใบ เราฉีดกันเดือนละ1ครั้ง บางครั้งเกือบลืมก็เป็น2เดือนครั้งเลยครับ ส่วนยาฆ่าแมลงเราใช้ตอนที่แมลงมารบกวนมากๆครับ เราจะไม่ค่อยใช้บ่อยครับ มีเทคนิคการทำดังต่อไปนี้ครับ 1. ก่อนฉีดปุ๋ยทางใบหรือสารเคมีต่างๆทางใบ เราควรรดน้ำต้นไม้ หรือให้น้ำพืชก่อนครับ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ แล้วจึงค่อยฉีดพ่นครับ ในเงื่อนไขที่คล้ายกันหลังจากที่ฝนตกใหม่เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยเช่นกันครับ แต่ตอนนี้เป็นฤดูร้อนครับ เหตุการณ์อย่างนี้คงเกิดขึ้นได้ยากมากๆครับ 2. การฉีดปุ๋ยน้ำช่วงเวลาฉีดที่โอเคที่สุดคือช่วงเช้า ตอนที่มีแสงแดดอ่อนๆครับ ถ้ากลับประมาณเอาเวลาเป็นเกณฑ์ก็ช่วงเช้าก่อน 10 โมงเช้าครับ เพื่อให้ละอองปุ๋ยที่เราฉีดพ่นไป จับกับผิวใบได้นานครับ ทำให้ซึมเข้าทางใบได้ดี ก่อนระเหยทิ้งไปก่อนเวลาที่เหมาะสมครับ ไม่แนะนำให้ฉีดช่วงเที่ยงหรือบ่ายนะครับ เพราะละอองปุ๋ยที่เราฉีดไป จะระเหยทิ้งไปก่อนที่จะซึมเข้าทางผิวใบครับ หรือซึมเข้าได้น้อยมาก ได้ประโยชน์ไม่เต็มที่จะเสียประโยชน์มากกว่าครับ สิ้นเปลืองปุ๋ยโดยเปล่าประโยชน์ครับ ถ้าวันไหนสภาพอากาศมีลักษณะเป็นท้องฟ้ามืดครึ้ม มีแสงแดดอ่อนๆทั้งวัน เราจะเลือกฉีดช่วงไหนก็ได้ครับ เช้าสายเที่ยงบ่าย เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ นอกเหนือจากนี้ให้ดูคำแนะนำหรือคู่มือการใช้งานของสารนั้นๆด้วยครับ ถ้าในคู่มือแนะนำให้ใช้ในตอนเย็นหรือตอนกลางคืน ก็ทำตามคู่มือเลยครับ จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ สารเหล่านี้น่าจะเป็นยาป้องกันแมลงและสารกำจัดเชื้อราครับ 3. วิธีการฉีด การฉีดควรเน้นไปที่ใบของพืชครับ ตามชื่อเรียกโดยตรงเลยครับว่าการฉีดปุ๋ยทางใบ เราควรฉีดเน้นไปที่ใบพืชของเราให้เปียกชุ่มครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ฉีดใต้ใบครับ จะโอเคที่สุดเพราะว่าบริเวณ ส่วนด้านนี้ของใบจะมีปากใบมากที่สุดครับ เพื่อให้ใบพืชของเรา ดูดซึมสารอาหารไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ ดังนั้นช่วงเวลาที่แนะนำในการฉีดปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมนต่างๆ คือช่วงเวลาเช้าก่อน 10 โมงเช้าครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการฉีดปุ๋ยทางใบครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ